สวัสดีครับ รายการ Madu Tarot ในวันนี้เราจะมาจับไพ่ทายเหตุการณ์เรื่องของการเงิน การงานของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนกันยายน หกห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราอาจจะเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ด้วยไพ่สี่ใบนี้นะครับ ลองดูกันนะฮะ ใบที่หนึ่งได้ The Fool นะครับ ใบที่สองได้ไพ่สามถ้วย ใบที่สามได้ไพ่สิบเหรียญ โอ้ น่าสนใจมากครับ ใบที่สี่ได้ The Hermit นะครับ เอาละฮะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะครับ มีแนวโน้มในเรื่องของการงานเนี่ย ท่านจะได้รับ การ มอบหมายการทำงานใหม่ๆนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าต้องตระเวนหางานนะครับ หรือมีการสมัครงานใหม่ๆนะครับ มีการ หาประสบการณ์ใหม่ๆ ออกไปยังต่างที่ต่างถิ่น ใครที่ทำงาน งานประจำอยู่แล้วเนี่ย จะเจอโปรเจกต์ใหม่ๆ จะเจอการรับมอบหมายหน้าที่งานใหม่ๆนะครับ ซึ่ง ลักษณะของการทำงานตรงนี้เนี่ย หลายท่านนะครับ ก็จะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าเราได้ได้ไพ่สามถ้วยอ่ะ ก็คือเราจะมีความ สนุกแล้วก็มีความสุขกับกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับ สังคมในการทำงานนะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการพบปะกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มสายอาชีพเดียวกันนะครับ ทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แต่จะเป็นในลักษณะสถานการณ์ที่แบบ เราจะรู้สึกแบบ สนุกสนานนะครับ รู้สึกเพลิดเพลิน อาจจะมีการไปอบรมก็ได้นะครับ เป็นการอบรมการประชุมเชิงวิชาการ แต่ว่า เนื้อหาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องวิชาการนะ แต่เราจะได้เรื่องของสังคม ได้พบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ ได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มีการทำงานที่ หวังผลกำไรชัดเจนนะครับ หรือว่าจะต้องทำให้ ผลของการทำงานเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ มักเกี่ยวข้องกับการทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเติบโตมันเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ว่า เหมือนกับ เราจะต้อง ยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ของ การทำงานที่เป็นกำไรที่เป็นขาดทุน หรือว่าเป็นลักษณะของการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับ ระบบงานของเราองค์กรของเรานะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ The Hermit เนี่ย แม้ว่าใบแรกเนี่ยท่านจะได้ The Fool นะแต่ใบสุดท้ายเนี่ยได้ได้ The Hermit เนี่ย จะเป็นลักษณะของการ ทำงานที่เราอาจจะต้องไปติดต่อกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าการ ขอความรู้การเข้าไปพบเจอกับคนที่มีความเป็นนักวิชาการนะครับเป็นคนที่มีความรู้เราอาจจะต้องเดินทางไกลไปหา ถ้าเป็นหนังจีนอ่ะมันเหมือนกับว่าเราไปตามหาอาจารย์ที่เขาอยู่บนภูเขาบนดอยอยู่แบบที่ที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยจะได้รับความรู้จะได้รับ การถ่ายทอดประสบการณ์ทางด้านหลักการวิชาการเนี่ยสูงมากเลยนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับถ้า เป็นสายงานเกี่ยวกับวิชาการเช่นงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับงานเกี่ยวกับนักวิชาการเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับว่าเราจะได้เติมเต็มความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะงานชัดเจนนะครับใครที่สมัครงานแล้วเป็นงานทางด้านวิชาการนะอาจจะเป็น อาชีพด้านการสอนติวเตอร์คุณครูหรือวิทยากรเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับหรือไม่ก็งานเกี่ยวกับ นักเขียนนะครับงานเกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆพวกนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะครับ อีกงานหนึ่งถ้าเป็นงานด้าน ธุรกิจนะครับ โดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับงานทางด้าน งานบันเทิงนะครับเช่นร้านอาหารนะฮะร้าน เสริมสวยร้านเกี่ยวกับความสวยความงามก็ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วยังค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับลักษณะงานที่เป็นโครงสร้างครับเช่นหน่วยงานราชการนะครับก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานทางด้านนี้นะครับ งานด้านอื่นนั้น นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าตัวเนื้องานเนี่ยเป็นการ ประสานงาน เป็นการพบปะผู้คนเป็นการ ถ่ายทอดเทรนนิ่งหรืออบรมวิชาการความรู้งานงานที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ใช่ตัวเนื้องานที่เราทำโดยตรงบางคนบอกผมไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอาจารย์เนี่ยแต่ว่างานที่สมัครอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่งาน ทางด้านการศึกษาเนี่ยก็ได้นะครับนะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสจะได้งานใหม่ๆที่เป็นงานอย่างที่ได้อธิบายไปในคลิปนะครับส่วนเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ยต้องยอมรับว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงช่วงแรกเนี่ยจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับใช้เงินแบบไม่ ไม่ให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจังแต่จะเป็นลักษณะของการใช้เงินแบบตามใจสบายใจนะครับแล้วก็มีการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจการสังสรรค์กับเพื่อนฝูง นะครับแต่ว่า ในอีกแง่มุมหนึ่งนะถ้าท่านผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยในช่วงเดือนนี้ มันจะมีสถานการณ์หนึ่งที่ท่านจะต้อง รวบรวมลงทุนหรือเก็บเงินออกมาก้อนหนึ่งนะครับตัวท่านอาจจะอาจจะรู้สึกว่าเรามีเหตุใช้เงินเยอะละทำให้เราสำนึกได้นะครับเกิดการ คิดคิดได้ว่า เอ้ยช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนอะไรพวกนี้เราใช้เงินเยอะไปเราก็เกิดการนึกได้ว่าอยากจะปรับในเรื่องของพฤติกรรมการใช้เงินนะครับบางท่านเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนจากการทำงานนะครับจากการลงทุน เช่นการลงทุนเกี่ยวกับการลงทุนในห้องเช่าที่พักที่พักอาศัยนะครับหรือการลงทุนในเกี่ยวกับหุ้นหรือกองทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับ ลักษณะ การที่ทำเป็นก่อสร้างนะครับที่ทำเป็น ธุรกิจโรงแรมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็ได้นะครับใครที่รับจ็อบเสริมเนี่ยก็ลองหางานทางด้านนี้ดูนะครับแล้วอีกด้านนึงนะครับก็เหมือนที่พูดไปในเรื่องของการงานครับถ้าหากท่านหารายได้เสริมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสอนการอบรมการถ่ายทอดความรู้รวมไปถึงการเป็นวิทยากรเนี่ยก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะเรื่องงานเรื่องเงินก็มีเพียงเท่านี้ครับ